ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวภาคนี้นะครับ เราจะไป ล่า Enderman กันนะครับ เพื่อจะได้ Ender Pearl นะครับ เพราะ Ender Pearl เนี่ย เราเอาจริงๆอะภาคเนี้ยคืออยากจะไปไอ้นั่นอะThe End อะเขาเรียกอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะ Stronghold จะหา Stronghold นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมี Ender Pearl นะครับ คือ โอ้โห อู้หูเยอะมาก
ต้องพบเจอน้องเขียวไหมเนี่ย แต่ว่าน้องเขียวนะเกอะ
เดี๋ยว น้องเขียวมันชอบแฝงอยู่ในเนี่ย แป๊บนึงนะฮะ
เต็มเต็มเลยฮะ
อึ๊บ
ครับหนึ่งครับสอง
<laughs> โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปนั่น Enderman กัน ไปฆ่า Enderman นะครับ ซึ่งตอนนี้อุปกรณ์เตรียมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟไปยังสถานีนู่นนะครับ ออยใช้ Nether Warp ไปแล้วกัน เดไปครึ่งทางไปขึ้นไปที่บนสถานีรถไฟเลย มายัง
ครับแป๊บนึงครับนึง
โอเค ไหนดูมวลชนมหาวัวนะครับ ระหว่างรอเขา วัวมันกระดึบมาไหม วัวไม่กระดึบเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวต้องถ้าว่างๆก็ต้องไปลากมันอีก
ไหนนะ
ขึ้นมาบน โอเค กินเนื้อวัวดิบเนี่ยแหละ
เข้าประตูนรกไปเลยเหรอ
ใช่เข้าไปเลย จะเอ
อ๋อเห็นแล้ว
ฮึบ แหลกกันเลยทีเดียว ไอ้มูลชนมหาวัวเนี่ย
อ่ะ
โอเค พอมาตรงนี้เสร็จปุ๊บ ตรงไหนต่อเนาะ จะไม่ได้ มาตรง อ๋อ รูนี้ ใช่ใช่ใช่ รูตรงนี้ รู้สึกลื่นขึ้นเยอะเลยหลังจากที่เราออกจากมวลชนมหาวัวนั้นอ่ะ ฮะ มาตรงนี้
โอ้รู้สึกสมูทตี้เหลือเกินฮะทั้งหมดนี้
อนาคตจริงๆ เดี๋ยวเราก็ต้องทำทางตรงไปอีกนะเนี่ย เพราะว่า อนาคตอะ เอ๊ะเอ๊ะ
จ่ายอาณาเขต
เห็นปากกาโฮด้วย อนาคตเราต้องทำทางตรงไปอีก เพราะว่า สถานีน่ะ สถานี NPC อ่ะ อือฮะ โอเค
ครับผม
ออกมาจาก แฮงเลย
ออกได้ไหมฮะ
ฮะ จะทำอะไรก็ทำ เราเตรียมไม้มาด้วย เดี๋ยวต้องทำบ้าน เฮ้ย
ซอมบี้
ไม่มีเพื่อนออกมาด้วย นะครับ อันนี้เราเอาดาบอันนี้มาด้วยนะครับ สมิธนะฮะ looting แล้วก็ knockback unbreaking นะฮะ
ฮะ
ฮะ overkill
เออได้อะไร
achievement overkill ตาย
ยังไงอ่ะ
ในหนึ่งช็อตอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ มา ออยมาวางรางรถไฟ อันนี้เป็นดาบที่ แพงมากนะฮะ จากการฆ่าวัวนะฮะ แล้วก็ให้อาหารไก่นะฮะ ไม่ออย ออยเอารถในออยดิ เอ้ย อันในตัวออยดิ อันนี้มันไว้สำรอง
มาฝั่งนี้เหรอ
ใช่ เพื่อเราจะเอ๊ะ
มาฝั่งนี้เหรอ
มันไปไหนอะ อ่านป้ายแป๊บ โกโฮม โทษ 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 ดีนะเขียนป้ายไว้
ฝั่งนี้สิ
ฝั่งนี้ ไป ไป อย่างดีที่ทักท้วง เดี๋ยวนั่งไปนั่งมานั่งตั้งนานถึงบ้าน
อะไร
ก็ยังดีที่ออยแล้วออยสังเกตตรงไหนว่าฝั่งนั้นเหรอ
ก็จำได้
จากสวอมแลนด์ตรงนี้ใช่ไหม
ถั่วต้ม ก็รู้สึกได้ว่ามันรู้สึกผิดทาง
แบบ อือหือดีแล้วไม่ใช่นั่งไปถึงบ้านปุ๊บเอ๊ะ เออดีนะ
อ้าวชิปเปงวิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้ <laughs> รถจ๋า
<laughs> นั่นเดินเดินตามมาเลยใช่ไหมเนี่ย
<laughs> รถแตก เตอร์อยู่ไหนอะตอนเนี้ย
เราอยู่ข้างหลัง
แปลกอะรถแตก
รถแตกลงไปแล้วเหรอ
ลงไปแล้ว
ลงไปแล้วสมุดแล้วเหรอออยไปอีกเลนนึงออยไปอีกเลนกระโดดไปอีกฝั่งก่อน ออยไปอีกฝั่ง
ไม่ไม่มี
อ่ะ
ไม่โดด
อ่ะยืนนิ่งๆแล้วเต็มตัวคลิกขวานะ อย่าทำรถเราแตกอ่ะ
ยังไม่เสี่ยงดีกว่า
คลิกขวา
เดี๋ยวได้
เอ้ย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 ออยก็ไปอีกเลน
แล้วเลยเอ้ยได้ละได้ละหนึ่งสอง วิ่ง โอ้ย คือข้ามเลน
เออกึกกึบ
ไอ้
เอ้ย
เฮ้ย
เออ
ชิปเป่งแล้วชีวิต
เออ
โอเค เล่นมูนวอล์กนาน
เออสงสารน้อยจริงๆ
ก็มันวิ่งไม่ได้ รถก็แตก
เออ อ่ะ โอ้ยน้ำตาอ่ะสถานีข้างหน้าเรายังพอดีทำชั่วคราวยังไม่ได้ทำชั้นล่างเดี๋ยว ออยแต่งเติมชั้นล่างหน่อยทำเป็นบ้านเดี๋ยวจะวางเตียงเพราะว่า monster โหด นะ
ได้ฮะ
แล้วเดี๋ยวทำเตียงทำ safe เอาหีบเอาของนู่นนี่เก็บเอาไว้อะไรประมาณเนี้ย อ่า หนึ่งสองสามออยลงออยลงออยลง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  ทุบรถรถกลับมารถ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 เรียบร้อยฮะ โอเคแล้วรีบลงไปชั้นล่างตัวนี้เลยก่อนจะมืด เดี๋ยวจะ แป๊บนึงนะ ทำ crafting table แป๊บกรึบ เอาไม้ตีแผ่แป๊บนึงเอาไม้ตีแผ่แป๊บนึงกรึบกรึบ
ยังไงอะ
เดี๋ยวเราวางโครงล่างแล้วเดี๋ยวออยต่อบล็อกแล้วกันแป๊บนึงนะนับก่อน
มองงี้ปะเนี่ย
หนึ่ง สองแป๊บนึงนะหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม ปึ๊บแป๊บนึงหนึ่งสองสาม สี่ ห้า อ่ะชั้นเนี่ย
อะ
นะทำชั้นเนี่ยเป็นบ้าน ขึ้นมาขึ้นบันไดมา
ตายเลยแฮะ
ขึ้นบันไดมา ต่อ
เอามาไม่กี่อัน
เอามาเยอะแหละ
อ่ะแบ่งมา
เป็น half slab อ่ะออยทำพื้นไปต่อแต่งเติมพื้น อย่าวางผิดอ่ะ
เอาให้แบบพอดีใช่ไหมพอดีตรงเสาใช่ไหม
ตาม อือใช่ใช่ใช่ตามเนี่ยกดชิปด้วยนะอย่าตกนะ please
ตกคันเซียนแล้ว
เหลือ
ดูด้วย
จริงโอเคฮะได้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 จัดไป อย่าให้รู้นะว่าตก
ตกหรอกก็แค่ขึ้นบันได
อืมฮึ เอาให้พอดีกับเสาเลยแหละสี่มุม
ได้มาสี่มุม
อู้ อู้อึบ
เออ
กึบ อึบอึบ วางไปวางไป เฮ้ยเอ้ยข้างล่างระวัง cobblestone ไว้ด้วยเหรอ
เอาไว้แหละวางเอง
<laughs> ก็ไม่เป็นไรอนาคตเดี๋ยวเราก็ใช้ตรงนั้นทำเป็นบ้านอยู่ดีเฮ้ย
สะดุ้งน้ำตาแทบเล็ด
<laughs> เออตรงนี้พอวางนี้เสร็จปุ๊บก็เริ่มง่ายแล้วเออวางไป
เอ๊ะแปลงร่างอีกแก
อืม ตึบตึบ เหลือไม้กี่ชุดอะ ฮะ ประหยัดหน่อยเพ่เอาไม้มา
รู้สึกจะมีปัญหากับไอ้ข้างล่าง
เออเราก็มีปัญหาเหมือนกัน
เป็นไรวะ
<laughs> ฮะออยวางไม่ต้องรีบมากก็ได้ ช้าๆเออฮะลงไปข้างล่างไปเก็บไม้ ไม่ต้องอ่ะวางชั้นต่อไประหว่างรอ
วางไง
อันนี้มันสูงเท่าไหร่อ่ะนับแป๊บ หนึ่งสองสามสี่ใช่ไหม ชั้นต่อไปก็ เดี๋ยววางโครงล่างให้ก็ได้ ฮึบ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ ชั้นห้าวางตรงนี้ แล้วคนจะถามว่าทำไมถึงไม่ไปสู้ monster สักทีฮะใช่ฮะมันต้องรอกลางคืนฮะตอนนี้ยังออยได้ละชั้นนี้จัดมา ออยวางชั้นนี้ลงมา เดี๋ยวไม้ให้ เอาไม้ไปเลยแล้วกัน
เอาไปเลยเลยเหรอ
crafting table ใช่ใช่ไกลหน่อยไกลหน่อย
โอ้ไม่เอาอ่ะ
นั่งไปเถอะหน้าโอ้ หยิบข้างหน้าเราเลย อือฮะ โอเค
แล้วก็จะไปไหน
อ่ะเดี๋ยวไปไหนไปวางชั้นต่อไปเตรียมตัวเพราะมันจะมืดแล้วไง เตรียมตัว ทำพวกกล่องเก็บของทำเตียงอะไรเงี้ย
โอเค โอ้ยฉันในเกียรติลงไปชั้นล่างจริงเลย
กึบ กึบอ่ะเป็นเตียงชั่วคราวก่อน นะเดี๋ยวพอมืดพอนอนปึ๊บแล้วก็รีบตื่นเลยแล้วกัน จะนอนเตียงไหนก็นอนไป
มี กัน
อืม
เอาชิดกำแพงอ่ะของเรา
ไม่มีกำแพงอะดิตอนเนี้ย
เอาชิดขอบอ่ะของเราจะได้ตกข้างล่างตายเลยโทษ
ตื่นมาก็ <laughs> เดี๋ยวก็รู้อยู่ว่าออยเป็นคนนอนดิ้น
ตื่นมาก็ดิ่งเลยฮะ ตื่นมาก็ดิ่งเลยฮะตื่นมาเกอร์ไม่เจอเราฮะ
ออยหาย
นอนจมเลือดอยู่ข้างล่าง
<laughs> ชักกระตุกอยู่ข้างล่างแกช่วยด้วย <laughs> เป็นไรอ่ะอ๋อเขานอนดิ้น <laughs> ทุเรศ
พูดอย่างนั้นสิ
ทุเรศมากยิ่งคิดยิ่งทุเรศอ่ะเอา อ่าอึ๊บปึ๊บ เป็นไรตก
ตก
เร็วออยถึงเวลาลุยแล้วเร็วเร็วนอน save เรา save แล้วนะเรา ไม่รู้เรา save แล้วออยนอนแล้วก็ตื่นอ่ะ
เลยนอนเลยเหรอ
เรา save แล้วนะ
หลับแล้วก็ตื่นตื่นแล้วหลับ
ใช่ ด้านล่างซากไม้เต็มไปหมดเลยโอเคมืดแล้วออยนอนยัง ปักท็อตไว้ด้วยนะชั้นนั้นอ่ะมีท็อตเปล่า
เกี่ยวไปนึง มา
มีหน่อยเหอะนา
มี
มีไหม
จึ๊บ
ปักหน่อยแก้มืด อืม
แก้หน้ามืดตามมัวท้าถูท้าถู
อืมฮึ อืม ดี
ยาดมตาถ้วยทอง
เออ ดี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 
น่ารักกัมบี้เกิดแล้วก็
เออ
ซอมบี
เออ้เออเออเออ
น่ารักจุง
อืม
ท่านเหมือนเกอร์เลยอ่ะเอาโทษ
อ่ะ อืม พัก อ่ะเสร็จแล้วลงมา
ไม่เอาไม่ลงยังไม่เสร็จเลย
อยู่ชั้นไหนอ่ะเดี๋ยว ออยเอา pumpkin ไปด้วยเวลาสู้ Enderman ต้องเอาอันเนี้ยครอบหัวไว้
ทำไมอ่ะ
มันเป็นหลักสูตรว่ามันจะไม่ warp หนี
แต่น่ากลัวแปลกๆมองไม่ค่อยเห็น
แล้วก็ลงมาช่วยเราได้แล้ว
ด้วยอะไรอ่ะ
เนี่ย ก็นะลงมาข้างล่างอะไรเงี้ยออยเอาดาบมาหรือเปล่าออยเอาดาบมาหรือเปล่าดาบ looting เราไม่อยากใช้เราเสียดาย
เอามา ดิมาดิ
เอามางั้นก็ช่วยฟันข้าง
อ่ะ
ยังไม่ได้สู้กับ Enderman เลยสายมันก็มืดเด็
อยู่ ไม่มี อยู่สองอัน
ออยฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
เฮ้ยค้าง เออ
เออ ออย ไม่เอานะ
ค้างแล้วมองไม่เห็น
ออย
ก็แล้วเก็บของไปล่ะ
รถ save ยัง
เก็บแล้ว
แล้วก็อยู่เกิดข้างบนป่ะ
เดี๋ยวข้างบนเนี่ยมาเอาของแล้ว
เออลงไปเอาของเลย ยอมเอาดาบสมิธหน่อยก็ได้
แล้วก็เอาดาบยัง
เรามีดาบ diamond อย่างเดียวไงไม่มีดาบอย่างอื่น
แป๊บนึงปักทองมันเก็บ
<laughs>
เข้าไปเลย มันเก็บแล้วใส่เลย
อ่ะหลุดละ โหมันเก็บของมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะพร้อมยัง อ๋อ
ก็พร้อมแล้วแหละตอนนี้
โอเค
ก็มีดาบอยู่ในตัวไม่ใช่เหรออันนึง
มีแต่ดาบไดมอนด์ไงไม่มี
เขาไม่มี อ่ะ
ขอบคุณ โอเคขั้นตอนต่อไปก็ไปเก็บทรายมาออย
นั่นไง Enderman นั่นไง Enderman
อย่าเพิ่งไปมองหน้ามันนะออยเก็บทรายประมาณสัก5ก้อนก่อน ไอ้นี่ออย
อุ๊ยมันมาแล้ว
ไปมองหน้ามันออยทำหลักผิดหลักสูตรอะ
มันค้าง
แล้วไปมองหน้ามันทำไมลูก
<laughs> ข้ามันค้าง คือเห็น Enderman ปุ๊บมันค้าง
โอ้นี่เดี๋ยวอย่าไปมองหน้ามัน หลักสูตรมันต้องเป็นอย่างนี้คืออย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็มองหน้ามัน เออเสามันบังอะ ออยมันไม่สนใจเราอะทำไงดีอะ
ต้องอยู่ไหนอะ
ไม่เห็นแล้วเหรอ
ไม่เห็น อ๋อเห็นแล้ว
เออ
ต้องใส่นั่นปะ
ไม่ ไปบวกมันเลยแล้วกันไปบวกมันเลยแล้วกันอะ คือเรามองหน้าแล้วมันไม่ยอมสนใจเราอะ เดี๋ยวเราเอาดาบเดี๋ยวเอาดาบเราตีเพราะว่ามันเป็นแบบได้ของพิเศษอะไรเงี้ย
เอา มองเอง
ใส่หัวแป๊บหนึ่งมืดมาก
เฮ้ย
อ้อย บอกใส่หัวก่อน
หัวไม่มีให้ใส่แล้วหัวไหนวะ เออหัวหาย
ได้อะไรไหม
ตุกจุง
เล่นแทบตายนะ
ไม่ได้อะไรเลยแล้วหัวฟักทองหายด้วย
ทำผิดหลักสูตรอะออยทำผิดหลักสูตร
หัวฟักทองหายอ่ะ หัวฟักทองหายอ่ะ
อ่ะ โอ้ข้างหน้า creeper ด้วยโอ้แมงมุม
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ เมื่อกี้ก็โยนให้เหรอ
ไม่รู้ก็บอกมันตกจากซอมบี้ไง
ไม่ตอนนี้เกอร์มีหัวฟักทองปะ
เออมีเราจะมอง Enderman ละ
มองแล้วเหมือนกัน
มันไม่สนใจเราอะ
เกอร์มองข้าง Enderman ก็ได้
ฮะ
มองข้าง Enderman ก็ได้
สิ่งที่เราเห็นก็คือมีแต่ creeper
นั่นแหละ
มันเห็นเราละ
เห็นเราเลยเห็นเกอร์
ไม่รู้เดี๋ยวมันหา warp ใคร warp หาใคร
skeleton กำลัง
อ้อย
แป๊บนึงนะทำไมกระตุกจังเลย เกิดอะไรขึ้นกับเชือกฉัน
ไม่รู้ออยแล้ว มาเก็บของด้วย
สักครู่
เนี่ยเป็นวิธีการล่า Enderman ที่สบายมากเพราะมันจะ
กำลังวิ่งไป
warp ไม่ได้ไง พอ warp ไปมันก็ไม่มีผลอะไรเพราะว่าด้านหลังมันไม่มีพื้น
เรนเกอร์ยังลงมา
โอ้
Ender Pearl ได้แล้ว
อ่ะอ่ะ อ่ะตายละโอเคเรียบร้อย Ender Pearl โอเคธนูเต็มตัวเลยจริงๆ
Ender Pearl
โอเคเอ้ยข้างหลังข้างหลัง
โอ้ย โอ้โห น้ำตาแทบร่วง
อุดด้วยอุดด้วย มันเป็นพื้นที่ที่เราต้องไปใช้ทำมาหากินอีกนะเพราะ
ขอบคุณ
Ender Pearl นี่เราได้กี่อันละได้2อันใช่ป่ะ เออซอมบี้เกิดอีกอะ จริงๆอะต้องเอาธนูมาด้วยนะเนี่ย ออยหาซอมบี้ต่อเอ้ยหา Enderman ต่อไป Enderman ไว้
เกอร์ลุมเกอร์เฝ้าหลุมก่อน
ทำไมอะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวแบบอุดอยู่น้องเขียวเอ้ยน้องเปอร์ลงมา
หิวเหมือนกัน หิว เราเฝ้าอยู่มีซอมบี้อยู่1ตัว
เออทรายไปไหนหมดเนี่ย ทรายไปไหนหมดเนี่ยทรายไม่มีอ่ะ
2 ตัว โอเค
แล้วทรายหมดแล้ว
สร้างมาแล้วเหรอ
ผมเบลอเลย
เกี่ยพื้นตรงนี้เอาแล้วกัน เจอ Enderman แล้วก็เจอ
สักครู่นะครับ
Enderman แล้วบอกด้วย
อ้าวดับเลย
อ้าว
แป๊บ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  เกิดปัญหาทางเทคนิคเล็กน้อยถึงปานกลาง
เยอะอยู่นะ <laughs> เกมดาบนี่ไม่ธรรมดาเนี่ย เฮ้ยซอมบี้เยอะเลยแท้ Enderman อยู่ไหนอยู่ไหน I want Enderman not zombie Hello world
เดี๋ยว Enderman
Where is Enderman Enderman where are you Spider อีกอะ ไอ Enderman Enderman หาแป๊บ mod zoom Optifine แหละ เดี๋ยวซูมซูมไปซูมมาอยู่ข้างหลังเดี๋ยว Enderman นะอยู่ไหน
เกอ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 
ฮะ ฮะ
ด้านซ้ายเกอ
ด้านซ้ายเราเหรอเจอเหรอ
ด้านซ้ายเกอ เจอเขียวๆเต็มเลย
เยอะมาก อ๋อต้องไป เดี๋ยวถ้าเช้าแล้วเดี๋ยวไปทำธนู เช้าแล้วเดี๋ยวทำธนู Enderman อยู่ไหนอ่ะเดินหาไปก่อนแล้วกันเขียวเยอะมาก เอ้ยไม่ต้องปักไม่ต้องปักทอนนะไม่ต้องปัก ไม่ต้องปัก monster ไม่เกิด ไม่ต้องปักเอาออกเอาออก อันนี้เราจะไม่ได้ว่าเราปักหรือเปล่าอันนี้เราอาจจะปักอะแหละ
เราไม่ได้ปักลองปักเมื่อกี้เอง
โอเค
เฮ้ย skeleton โอ้ยเจ็บ
เจอแล้ว Enderman เราเจอแล้วปึ๊บ1 2 3
skeleton ยิงอยู่
มาแล้ว Enderman มาแล้วมาเร็วลูกเร็ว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 มันจะเช้าแล้ว โอ้โหกระเด็นไปไกลเลย นี่แหละเทคนิคเนี่ยแหละสบายเพราะมัน warp ข้างหลังไม่ได้เพราะมันไม่มีพื้นเฮ้ยมานี่ดิเออ เร็วเร็วเร็วจะเช้าแล้วเย้
เด้โดเลยฮะไปละ
bye bye <laughs> ไม่งอไม่งอ ไหนมองหาอีก
เอา กี่เม็ดนะ
เอาคือเข้าใจไหมว่าเราก็ต้องไปเรื่อยๆอ่ะจนกว่าเราจะเจออ่ะ
เจออะไรอ่ะ
คือก็ต้องแบบปาไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้จนกว่าเราแบบจะถึงจุดหมายปลายทางเงี้ยว่า stronghold มันอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย ยากอยู่
ตาย รู้สึกแถวนี้โหดจังเลย
บอกแล้วก็บอกแล้วเนี่ยเราถึงให้เอาเตียงมา save โอเคเช้าแล้วเดี๋ยว
เซิร์ฟเวอร์บินหรือว่าตัวเครื่องเราบิน
โอ้ยออยสเกลมันถือดาบ
ดีดีดีไม่ต้องยิงกันดีละ
เห็นแล้วสเกลถือดาบ โอเคถือดาบหินด้วยโอเคเดี๋ยวไปเอาธนูแป๊บนะเดี๋ยวมานะครับ โอ้กลางคืนเรียบร้อยซอมบี้มากึ๊บโอ้ กึ๊บเราเอาเต็มครั้งนี้เตรียมธนูมาเรียบร้อยนะฮะเพื่อไว้จัดการระยะไกลได้
เกอทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายเราทางซ้ายเรา Ender
อะไร อะไรอะไร ตก ไหน
ของ creeper
1 2 3 4มองหน้าช็อตเรียบร้อยหันมา โอเค
เคลียร์เลยเคลียร์เลย
กึ๊บ กึ๊บ แป๊บหนึ่งนะ เคลียร์ตรงนั้นก่อน
เคลียร์ creeper ก่อน
<laughs> เคลียร์ตรงนั้นก่อน
แย่ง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  ไปทั้งสองก้อนเนี่ย
ดีมาก
เอาไอ้ creeper สองตัวก็ creeper สองตัว
ออยถอยนะ เอ้ย
วิ ตอดด้วย
ออย
แตกอะ
ออย ออยทำอะไรเนี่ย
แตกอะ
เปล่าบอก
แตกอะ
คือถามว่ามันพื้นเป็นหลุมไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่า คือตอนเวลาสู้กับมันเนี่ยมันจะลำบากแค่นั้นแหละ
ตัวต้ม
ยิ่งพื้นเรียบยิ่งดี หนึ่ง
ดีเลยตั้งนุ้ยนึงอ่ะ
สอง ต้องไปดูที่เน็ตบ้านออยแล้วล่ะจริงๆ
ใช่ใช่กำลังโหลดหนังอยู่
เราเจออีกตัวละ2 3 4อยู่ตรงนู่นไกลโหลเลยเอ๊ะฮัลโหล
ไหน
มันไม่เห็นเราอะ
ไก่ไปเปล่า
ไกลเกิน
ยิงเรียกมันดิยิงเรียกมันดิ
ยิงไงล่ะยิงไม่ถึงเลย เห็นใช่ป่ะเห็นเหมือนกันใช่ป่ะ
อยู่
อ่าฮะเดี๋ยว
เดี๋ยวตูดบ้างเลยเมื่อกี้ <laughs> ไม่มีใครมองข้างหลังเลย
เราไปใกล้ๆมันกัน เดิงตึงตึง ทาดา ตั้งสองตัวเนี่ย
เฮ้ยมันมองเราอ่ะจี้แบงแล้ว ก็แม่มดด้วย เป่งละสองตัวเลยจี้แป่งแล้วเอองานเข้า
เฮ้ย Enderman มันเอาบล็อกเราไปอ่ะ Enderman มันขโมยบล็อกทรายเราไปอ่ะออย Enderman โคตรเกรียนอ่ะจริงๆ เมื่อกี้ยืนอยู่ทำไมพื้นมันต่ำลง
เดี๋ยว ว่าแล้วตบอย่างแรงเลย
ทำไมออยไปมองมันด้วยป่ะหรือว่าไง
ที่มองหามันไง
ไปมองทำไมอ่ะ
มัน
โอเค งั้น Enderman
โอ้เต็มเลยแม่มด
อือหือ
ผู้ซอมบี้ เป่งและชีวิต
เอ็กอือหือ
ไม่ได้มองหน้ามันนะ
มันกดแค้นอยู่เหรอ เฮ้ย สะดุ้งโอ้ Enderman อีกตัวเราเจอแล้วโอ้โหอ๋อ Enderman ทั้งสองตัวเนี่ย เยอะมากเลย
ตอนนี้เจอแม่มดอยู่ประเด็น
Enderman 3ตัวเนี่ยพระเจ้าจอร์จพระเจ้าโจ๊กมันยอดมาก งั้นเราต้องต่อบล็อกเยอะๆเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหยิบบล็อกเราไป
ตอนนี้กำลังวิ่งอยู่ไม่สนหรอกโอ้ย creeper โอ้โห เป่งและชีวิตฉัน โอ้ย โอ้ย
อ๋อเราโดน Enderman บุกเหนือใต้ตะวันออกตะวันตก
โอ้ย เต็มเต็มเลยฮะ
นะแล้วมันเป็นวิธีที่ดีมากเลยนะจะทำอย่างเงี้ย มันง่ายอ่ะ อีกหนึ่งตัวเย้3ตัวครับ Triple Kill นะครับ ได้ Ender Pearl มาเยอะใช้ได้เลย เป็นไงออย Ender Pearl
ช่วยด้วย
มันเยอะอย่างนั้นนะ
ลงน้ำแล้วไม่อยู่แล้วไป ตามอีกเหรอเอ็งโอ้โห
Enderman ใช่ไหม
ไอ้พ่อมด
ไม่รู้ได้ยินเสียง Enderman ด้วย
เต่งแล้วโอ้โหเต็มเต็มหน้าแล้วลงน้ำหมดเลยของ
ฮะ ออยไปเก็บน้ำของในน้ำเป็นคนที่ตายบ่อยมากจริงๆนะฮะอ้าว ไม่พอใจอะไรปะเนี่ย
ฮะ
ไม่พอใจอะไรเปล่า
แลกอะ ทำอะไรไม่ได้ในจังหวะเนี้ยจริงๆ
โอ้โห
เกิดมาก็ตายแมวเกิดมาก็ตายแมวอนาถเหลือเกิน
แท้
ปิดโหลดแป๊บ
ฮะ ก็รู้ว่าแหลกแทนที่จะหยุดโหลดไอ้นะ โอ้เยอะแท้
Ender Pearl เกอร์ตอนนี้เตรียมตัวหยิบก่อนฮะ
Creeper Creeper อยู่ข้างล่าง
นายฮะ creeper
อยู่ข้างล่าง
สนุกเลยฮะเกอร์
โอ้โห
โอ้ล้อมวง โอ้โหเหมือนล้อมวงโต๊ะฮะจังหวะนี้
กี่ตัวเนี่ย รอพระอาทิตย์เผาแล้วกัน
หยิบกันคนละบล็อกนี่สนุกเลยฮะ
ก็เมื่อกี้ต่อตัวอยู่แล้ว
ฮะเกอร์
Enderman อ่ะมา3ตัวมันหยิบบล็อกเราไปคนละบล็อก แล้วสายมันก็ลง Enderman โคตรเกรียนจริงๆ
เผาแล้วเผาแล้ว แต่เกอร์ครับ น้องเขียวไม่เผานะอย่าลืม
ธนูมีอยู่เอาธนูมาก็เพื่องานเนี่ยแหละ แล้วก็ลูกซอมบี้ด้วย ลูกซอมบี้ไม่น่ากลัวเท่า creeper นะครับ โอเคเคลียร์ตรงนี้ไปแล้วเหลือตัวอะไรอีกไหมไม่มีแล้วเหลือลูกซอมบี้ คุยกันได้อยู่ มานี่มาเลยมานี่
มาเล่นกันเถิดมาเล่นกันเถิดมาเล่นกันเถิด
มาเล่นกัน ขึ้นมาดิลูกซอมบี้มันน่าจะตายนะจริงๆมันมีอนุ <coughs> มีอะไรอนุมูลต้านอิสระแสงแดดด้วยเหรอ เมื่อกี้จะบอกว่าเฮ้ยข้างล่างมี
อิสระ
skeleton อยู่หนึ่งตัว หลบแสงเอ้ย โอ้
ไปดูนะ มองหน้าใคร
Enderman Enderman มา
มองหน้าใครมองหน้าเกอร์เหรอ
มองมันหลบแสงแดด มานี่มองนะมาเอ๊ะมาแล้ว
ทำไมหลบแสงแดดอ่ะ
คือพอมันอยู่กลางแสงแดดแล้วมันจะไม่ค่อยมีพิษมีภัยเท่าไหร่อย่างเงี้ย มันจะเหมือนแบบไม่ค่อยจู่โจมมันจะพยายามมันจะเน้นหนีมากกว่าเนี่ยหนีหายไปแล้ว
อยู่ฝั่งอีกฝั่งนึงละ
อ้าวหายไปแล้ว
หายไปละ
แต่ก็ยังไว้ใจมันไม่ได้อะ เช้าแล้วนะฮะเดี๋ยวทำอะ
Enderman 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 ตบ
Enderman อยู่ข้างบนเหรอ ดีฮะ Enderman อยู่ข้างบนใช่ไหม อยู่ข้างบนใช่ไหม
เป็นเงาเป็นเงา Enderman มันเป็นเงา Enderman มัน
หนึ่ง สองเออติดหัวตึง กึม
กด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 
แล้วก็กึบนั่นไง
ติดแล้ว
ไม่มีที่ขุด diamond ด้วย
ฮะ เจ๊งแล้วฮะ
ไม่ได้เอามา ไม่ได้เอามา
GG
กลับบ้าน
ดีดี
เล่นอะไรกันไม่ทราบฮะมาเตะเตะเตะเอ้ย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 เข้ามาเข้ามาเข้ามาครับ1-0 นะ1-0 นะ 1-0 1-0เข้าไป
ยิงยิงยิง เตะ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 เข้าไปเตะเข้าไป เอ้ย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  เอ้ย มันไส้หยิบเลย
ฟาว